กันดู
มีกำไร
กัน
เรามีกำไรให้
ช่วยกัน
นะจ๊ะ สี่ใบห้าสิบบาทกับป๋า อยากได้อะไรชี้เอาชี้เอาเลือกได้ทั้งร้านยกเว้นคนขายกับโคศก
อ้าวทำไมอะครับ ขายคนอื่นทำไมผมไม่ขายอ่ะ
ลูกเดียวยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบบาท
อะไรวะ
แถมกันไปเลย
เอาผมซื้อผมซื้อห่วงเดียวสามร้อย
สี่สิบบาทห้าใบกับชุดใหญ่
มันเหมือนกัน มาเดียวกัน
ผมซื้อไม่ขาย
เนี่ย
เรียบร้อยแล้วหรือยัง
เนี่ย เมื่อกี้ยังหมุนเร็วอยู่เลย
ใครพกตั๋วจำนำมาบ้างไหม
พี่นัทใส่
เว้ย
ใครมีพก
เฮ้ยนั้นไปไหน
พี่นัท
บ้างไหม
พี่นัทใส่ดิ
ไปไหน
โชว์ให้ฟรีค่ะ
ใส่
เว้ยเนี่ยกูมีตังค์แต่ซื้อไม่ได้เฮ้ย
โชว์ได้ฟรีพนักงานโชว์ได้
อะไรวะ
มีไหมมีไหม มีไหม เอาหลักฐานกันจะถ่ายให้
เออ ยืนยืนบอกของให้ยืนออกห่างจากโต๊ะเนี่ยแค่เนี้ย
มีเอาอะไร
ไม่ได้เอา
ไม้โกง
ไอ้เอ็ดเค
พร้อมแล้วไป ลูกเดียวยี่สิบบาทลูกห้าสิบผู้หญิงให้ปลาด้านใน
ตั้งผมมีพระเจ้าเป็นแผ่นดินแล้วเนี่ย
เอาห่วงเดียว พี่เล่นงี้ห่วงเดียวผมขอห่วงเดียว
และอยากขยี้พี่ออกมาลูก
ผมว่าลูกศรไม่หมุนถูกห่วงผม
ผมก็ไม่ผมก็เสียผมก็เสียตังค์ไปเยอะแล้ว
เนี่ย
สิบห้า
ห่วงเดียวสามร้อยเนี่ย
เอาผมก็เสียไปแล้วอ่ะ
อ่า ขอห่วงเดียวอ่ะผมว่าลูกศรไม่ถูกห่วงผมอ่ะ
ต่อไปไปต่อที่สอง
ไม่ผมผมผมเสียตังค์ไปแล้วอ่ะ
เจ็ด ฟังไม่ชัดตัวพี่สกอบอก
ไม่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่
ลูกต่อไปไปกันต่อ
เฮ้ย
ขอขอเงินคืนดิ
หมายเลขที่
ไม่ไม่ใช่อ่ะพี่
มันไม่ใช่
ผมขอแค่เก้านะพี่ถอยออกจากโต๊ะเลย
ไม่ใช่เออ ไม่ทำไมถ้าบริสุทธิ์ใจทำไมอันนี้มันเสียงดวงมาก
สิบสิบหมายเลขหก
เนี่ยผมห่วงเดียวเนี่ย
ต่อไป
ไม่ผมแจกคืนแรกแล้ว
สามร้อยอ่ะเอาห้าร้อยก็ได้มา
หมายเลขแปด
โอ้
หมายเลขแปด
ผมก็รู้แบบนี้แบบไม่ใช่
บิงโก
ผมก็อยากได้ซื้อคืนแรกผม
ไม่ใช่เราไปต่อแล้วให้
คืนแรก
เอาเบียร์นะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พอส่งขาโตที่สกอบอก
ไม่ใช่ผมก็อยากได้เหมือนกันแต่ผมรอดู
หมายเลขหกหมายเลขแปดหมายเลขหกนับหนึ่งนับสองนับสามเรื่องของรางวัลได้ทั้งนั้นเลยจ้า พร้อมแล้วไปกันต่อเบอร์เดียวใบเดียวสิบบาทสามใบยี่ค่ะ
เอาซื้อ
สองชุด